สวัสดีค่ะ เห็นไพ่อย่างนี้ในวันนี้นะ เราจะมาทำหัวข้อของการเลือกไพ่นั่นก็คือ ความคิดจากคนไกลนะคะ อืม มันจะเป็นหัวข้อใหญ่ ซึ่งจะมีหัวข้อย่อยๆอยู่ข้างในอีกหลายข้อนะคะ อย่างเช่นว่า ตอนเลิกกันเขาเป็นยังไง คุณเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ คุณคิดยังไงกับเขา ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณรู้สึกยังไงกับเขา แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ว่าสามารถวนกลับมากันได้หรือไม่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ การอ่านไพ่ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ด้วยไพ่ที่คุณรู้สึกสัมพันธ์ด้วยมากที่สุดเพียงหนึ่งกอง คุณอาจจะมองจากด้านหลังของไพ่นะคะ หรือเลือกจากสีของดาวที่คุณรู้สึกคุณมีจิตสัมพันธ์ถึงนะคะ แล้วก็ขอย้ำนิดนึงว่ามันเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ คุณคิดถึงนะคะ ตอนนั้นน่ะ ณ ปัจจุบันนั้นน่ะ ที่คุณตั้งจิตอธิษฐาน จิตคุณนิ่งหรือไม่นิ่งนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมว่ามองเป็น การดูเพื่อความบันเทิงก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่เคยติดตามช่องนะคะ จะเห็นการอ่านไพ่แบบสามใบห้าใบ แต่วันนี้นะคะ ด้วยหัวข้อที่มันย่อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตอ่านไพ่แบบหนึ่งใบ ซึ่งมันจะมีแบบหัวตั้งและหัวกลับ นะคะ อ่า ก็ต้องขอ อนุญาตชี้แจงนิดนึงนะคะ สำหรับใครนะคะ ที่อาจจะไม่ค่อยชินกับการอ่านแบบนี้ ก็จะต้องขอบอกว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ มันขึ้นอยู่กับ แต่ละคนนะคะ ว่าสามารถหรือนะคะ ต้องบอกว่าถนัดกับการอ่านแบบไหนมากกว่านะคะ การอ่านแบบหลายๆใบ นะคะ มันก็จะเป็นการอ่านที่นำไพ่มาประสานกันนะคะ ส่วนการอ่านใบใบเดียวมันถึงมีการอ่านแบบกลับหัวนะคะ เพราะว่ามันสามารถมองในทางทิศทางที่กลับกันได้นะคะ ใบดีกลายเป็นใบไม่ดีเมื่อกลับหัว นะคะ ใบที่ไม่ดีแต่เมื่อกลับหัวมันก็จะกลายเป็นความหมายที่ดี นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยเนาะ เอาละสำหรับใครที่สนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาสอบถามค่าครูแล้วนัดเวลากันก่อนนะจ๊ะ นะคะ เอาละเลือกเลยนะ กองที่หนึ่งสีส้ม ขอโทษค่ะ กองที่หนึ่งสีชมพู กองที่สองสีส้ม แล้วสุดท้ายกองที่สามเป็นกองสีฟ้านะคะ เลือกมาหนึ่งกอง โอเคนะ สวัสดีค่ะ เห็นไพ่อย่างนี้ในวันนี้นะ เราจะมาทำหัวข้อของการเลือกไพ่นั่นก็คือ ความคิดจากคนไกลนะคะ อืม มันจะเป็นหัวข้อใหญ่ ซึ่งจะมีหัวข้อย่อยๆอยู่ข้างในอีกหลายข้อนะคะ อย่างเช่นว่า ตอนเลิกกันเขาเป็นยังไง คุณเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ คุณคิดยังไงกับเขา ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณรู้สึกยังไงกับเขา แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ว่าสามารถวนกลับมากันได้หรือไม่ นะคะ เหมือนเดิมนะคะ การอ่านไพ่ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ด้วยไพ่ที่คุณรู้สึกสัมพันธ์ด้วยมากที่สุดเพียงหนึ่งกอง คุณอาจจะมองจาก ด้านหลังของไพ่นะคะ หรือเลือกจากสีของดาวที่คุณรู้สึกคุณมีจิตสัมพันธ์ถึงนะคะ แล้วก็ขอย้ำนิดนึงว่ามันเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ คุณคิดถึงนะคะ ตอนนั้นน่ะ ณ ปัจจุบันนั้นน่ะ ที่คุณตั้งจิตอธิษฐาน จิตคุณนิ่งหรือไม่นิ่งนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมว่ามองเป็น การดูเพื่อความบันเทิงก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เคยติดตามช่องนะคะ จะเห็นการอ่านไพ่แบบสามใบห้าใบ แต่วันนี้นะคะด้วยหัวข้อที่มันย่อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตอ่านไพ่แบบหนึ่งใบ ซึ่งมันจะมีแบบหัวตั้งและหัวกลับ นะคะ อ่าก็ต้องขอ อนุญาตชี้แจงนิดนึงนะคะสำหรับใครนะคะที่อาจจะไม่ค่อยชินกับการอ่านแบบนี้ ก็จะต้องขอบอกว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ มันขึ้นอยู่กับ แต่ละคนนะคะว่าสามารถหรือนะคะต้องบอกว่าถนัดกับการอ่านแบบไหนมากกว่านะคะ การอ่านแบบหลายๆใบ นะคะ มันก็จะเป็นการอ่านที่นำไพ่มาประสานกัน นะคะ ส่วนการอ่านใบใบเดียวมันถึงมีการอ่านแบบกลับหัวนะคะ เพราะว่ามันสามารถมองในทางทิศทางที่กลับกันได้นะคะ ใบดีกลายเป็นใบไม่ดีเมื่อกลับหัว นะคะ ใบที่ไม่ดีแต่เมื่อกลับหัวมันก็จะกลายเป็นความหมายที่ดี นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยเนาะ เอาละสำหรับใครที่สนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาสอบถามค่าครูแล้วนัดเวลากันก่อนนะจ๊ะ นะคะ เอาละเลือกเลยนะ กองที่หนึ่งสีส้ม ขอโทษค่ะ กองที่หนึ่งสีชมพู กองที่สองสีส้ม แล้วสุดท้ายกองที่สามเป็นกองสีฟ้านะคะ เลือกมาหนึ่งกอง โอเคนะ สำหรับคนเลือกกองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งอ่าหน้าไพ่ทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ มีทั้งหัวกลับหัวตั้งเนาะ อ่าเริ่มจากใบแรกนะคะ ตอนที่เลิกกันเขาเป็นยังไง มาดูกันเนาะ เขาได้ไพ่นะคะ อัศวินถือไม้เท้าหัวกลับนะ อัศวินถือไม้เท้าหัวกลับ นิยามง่ายๆเลยนะคะ นิยามง่ายมากๆสำหรับใบนี้เห็นแล้วปั๊บรู้สึกถึงพลังงานของคำว่า ไปไม่อยู่เอ่อขอโทษนะคะ ไปไม่เป็น นะคะ ไม่รู้จะอยู่ยังไง ไปไม่เป็นเลยชีวิตนะคะ อืม อึ้งกิมกี่นิดนึงเนาะ นะคะ ความรักมันพัง นะคะ ความสัมพันธ์มันพังคลืนลงปั๊บนะคะ ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ยังไง ฉันจะใช้ชีวิตในวันพรุ่งนี้ยังไง ฉันขาดเธอแล้วฉันจะเป็นยังไง จะอยู่ได้ไหม นะคะ นี่คือคำนิยาม ของไพ่ใบนี้จริงๆนะคะ เห็นภาพ เห็นภาพชัดมากๆนะคะ สำหรับคำนิยาม แต่ของคุณเนี่ย คุณได้ไพ่สามถ้วยหัวกลับนะคะ ใครก็ตามที่เป็นแฟนตัวจริงนะคะ ของไพ่ทาโร่หรือไพ่ยี่สิบสี่ จะพอทราบความหมายว่าไพ่ใบนี้มันคือความสุข แต่เมื่อมันกลับหัวนะคะ ก็จะบอกว่าตอนเลิกกันแน่นอน นะคะ อ่า ทุกอย่างคุณก็พังคลืนลงเหมือนกัน คุณเองนะคะ รู้สึกว่าความสุข ความสนุกทุกๆอย่างในชีวิตมันหายไปหมดเลย แม้กระทั่งนะคะ สิ่งอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบ คุณสนุกที่ได้ทำนะคะ จะเป็นงานอดิเรกก็ตามนะคะ ดูหนังฟังเพลง ช้อปปิ้งนะคะ เล่นกีฬากับเพื่อน เล่นเกมกับเพื่อน เล่นเกมเองก็ตามนะคะ หรือว่าแฮงเอาท์กับเพื่อน จากที่ตอนที่เขามีเขาอยู่เนี่ย คุณทำในสิ่งที่คุณรักคุณสนุก คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข แต่เมื่อเลิกกับเขานะคะ ณ ตอนที่เลิกกับเขา คุณรู้สึกเลยว่าคุณพยายามแล้วแหละ คุณพยายามปลีกตัวออกจากความ อ่า ความเสียใจ นะคะ คุณพยายามไปเที่ยวกับเพื่อนก็ตามนะคะ คุณพยายามไปทำอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบ ความสุขมันไม่ได้มีเลยนะคะ ทำไมมันไม่สนุกเหมือนเดิมนะคะ นั่นคือ นะคะ นั่นคือลักษณะของคุณในตอนที่เลิกกัน และอย่าลืมนะคะว่าตำแหน่งมันสลับตำแหน่งกันได้นะคะ ถึง ขออนุญาตเปิดไพ่ทั้งสองด้านนะคะ เอา เพราะฉะนั้นคุณเลือกนะคะว่า คุณตรงกับส่วนไหนนะคะ สามารถสลับตำแหน่งกันได้ ทีนี้มาดูนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณ นะคะ เขาหรือเธอคิดยังไงกับคุณ เขาได้ไพ่ The Fool นะคะ The Fool คือลักษณะของคนที่เดินไปข้างหน้า คนที่พยายามเริ่มต้นใหม่ นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเขานะคะคิดว่าคุณคงเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่กับชีวิตไปแล้ว นะคะ พยายามเดินหน้า นะคะ ให้ได้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณ นะคะ จะเป็นมุมมองง่ายๆ หรือแม้ ลักษณะของการ คิดนะคะ เขาคิดว่าช่วงที่ห่างกันไปนะคะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของความคิดความชอบ ทัศนคติหลายๆอย่าง นะคะ มันทำให้เขาเองอาจจะเหมือนคนที่ไม่ได้รู้จักคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสวนกลับมาก็ตาม คนคนนี้นะคะ เขาจะขอเลือกศึกษาคุณใหม่ทั้งหมด นะคะ ทั้งหมดเลยนะ ทีนี้มาดูนะคะว่าคุณคิดยังไงกับเขา คุณได้ไพ่แปดถ้วยหัวกลับนะคะ อ่า แปดถ้วยหัวกลับ นะคะ คุณเองนะคะ คุณก็พยายามมุ่งหน้า แต่ไปไม่ได้เนาะ นะคะ อืม คุณพยายามมุ่งหน้าไปข้างหน้า คุณพยายามทิ้งความรักความรู้สึกดีๆนะคะ ที่มีให้เขาอะ คุณพยายามทิ้งไปให้หมด แต่คุณทำไม่ได้ เหมือนคุณจะยังจะยังยึดติดกับความรักครั้งนี้อยู่มากๆนะคะ เพราะคุณได้ไพ่ใบอ่าขอโทษขอโทษนะคะ ไพ่ถ้วยถึงสองใบติดกันด้วยซ้ำ นะคะ อ่า เป็นลักษณะของการที่ไปไปไหนจากความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ยังมีความรู้สึก อ่า ผิดหวังเสียใจ นะคะ อยู่ในนี้อย่างเต็มเต็ม เต็มเต็มจริงๆนะคะ สัมผัสได้ถึงความรู้สึกหนักจริงๆ ทีนี้มาดูว่า ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ได้ไพ่สองถ้วยนะ หัวตั้งด้วย เขายังรักยังคิดถึง นะคะ ยังรักยังคิดถึงคุณอยู่ นะคะ ยังรู้สึกดีๆ ทุกๆอย่างที่เคยมีให้ยังคงอยู่เหมือนเดิม นะคะ ต้องบอกเลยว่าเหมือนเดิมทุกๆอย่าง นะคะ คนคนนั้นนะคะ ยังรู้สึก เหมือนเดิมทุกอย่างจริงๆ ยังรักยังคิดถึงยังห่วงใย แต่คุณเองกลับได้ไพ่ชาริออต นะคะ ไพ่ชาริออตเนี่ย ความรู้สึกคุณนะคะ ที่มีต่อเขาเนี่ย มองแล้วคุณนะคะ จริงๆแล้วคุณอยากง้อ ใช่ไหมเอ่ย นะคะ อยากสู้อยากฝ่าฟัน อยากจะเอาชนะ อยากจะเอาคนนี้กลับมาให้ได้ นะคะ เพราะว่าพลังงานจากไพ่เมื่อเห็นไพ่ต่อกันอย่างนี้นะคะ ก็จะบอกว่าเมื่อคุณรู้สึกว่าเขาอะเป็นความสุขของคุณ นะคะ แล้วคุณก็ยังยึดติดไม่อยากไปไหน เพราะฉะนั้นณปัจจุบันคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องตามคนนี้มานะคะ กลับคืนมาให้ได้ นะคะ แม้ว่าเขาจะเป็นคนบอกเลิกก็ตาม แม้ว่าเขานะคะจะเป็นคนที่เดินจากไปก็ตาม แม้ว่าทัศนทัศนคติอะไรก็ตามที่นะคะเกิดขึ้นและตรงกันข้ามกันอย่างสุดโต่งในช่วงที่คบกัน คุณเองนะคะ คุณก็ยังมุ่งมั่นที่คุณจะเดินไปข้างหน้า นะคะ แล้วก็จะไปดึงคนนี้กลับมาให้ได้ นะคะ คุณรู้สึกความรู้สึกคุณบอกเลยว่าคุณต้องเอากลับมาให้ได้ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่รักและยึดติดนั่นเองนะคะ สุดท้ายแนวโน้ม แนวโน้มของคุณและเขาในเรื่องราวของความสัมพันธ์คุณได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้าหัวกลับนะคะ อืม ราชินีถือไม้เท้าหัวกลับนะคะ ก็จะบอกเลยนะ นะคะว่ามันเป็นลักษณะของไฟที่มันอาจจะมอดลง ค่อยๆมอดลง นะคะ ความรู้สึกความปรารถนาต่อกันและกัน ความรักมันมีอยู่ก็จริงนะคะ แต่ว่าช่วงของเวลา ช่องว่างของกันและกัน นะคะ ความห่างไกล นะคะ ของกันและกันที่ไม่ได้พูดคุยกันที่ไม่ได้เจอไม่ได้เจอไม่ได้ข่าวไม่ได้ข่าวอะไรกันเลย นะคะ ยิ่ง ทัศนคติที่ต่างกันมากๆนะคะในเรื่องของความรู้สึกความคิด นะคะคนหนึ่งนะคะรู้สึกมากไปแต่อีกคนหนึ่งรู้สึกรักเบาๆนะคะความรู้สึกทั้งหมดมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในอนาคตเนี่ย นะคะมันเป็นไปได้ยาก แนวโน้มนะต้องบอกเลยนะคะว่ามันเป็นไปได้ยาก แล้วยิ่งปล่อยให้เวลามันเนิ่นนาน นะคะความรู้สึกดีๆมันจะค่อยๆลดลงค่อยๆเลือนหายไป นะคะอันนี้คือพลังงานของกองที่หนึ่งค่ะ แล้วค่ะทีนี้มาเปิดกองที่สองหน้าตาไพ่ทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะคะทีนี้มาดูกันเลยเนาะตอนเลิกกันนะคะเขาเป็นยังไง ตำแหน่งไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะนั่นคือสาเหตุว่าทำไมถึงต้องเปิดไพ่มุมของเขาแล้วก็มุมของคุณ นะคะอ่าละ ใบแรกนะคะเขาได้ justice ตอนเลิกกันนะคะเขานะคะอืมได้ไพ่ใบนี้เลยหัวกลับด้วยซ้ำ ไม่แน่ใจเลยนะคะต้องต้องหันไปมองไพ่ใบอื่นเพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดของคุณ นะคะก็ก็น่าจะมองเห็นภาพค่อนข้างชัดว่า เรื่องราวใน ความสัมพันธ์ของคุณนะถ้าคุณเลิกกันนะคะด้วยการทะเลาะวิวาทด้วยการที่ไม่เข้าใจบาดหมางทัศนคติไม่ตรงกัน หรือนะคะมีอิทธิพลของบุคคลที่สามเข้ามาฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณก็ตามนะคะ หรือเรื่องราวอะไรก็ตามการเงินการงานระยะทางนะคะเขาบอกเลยว่าคนคนนี้นะคะเขารู้สึกนะคะเขารู้สึกสำนึกผิดเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเขามองว่าทุกๆอย่างที่เขาทำถ้าเขาเป็นคนทำนะ นะคะถ้าเขาเป็นคนผิด นะคะเขารู้สึกเขาคิดว่าเขาเนี่ย นะคะเอาเปรียบคุณ นะคะเขาเนี่ย ไม่ได้ยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้เลย นะคะแต่ในทางกลับกันกลับกันนะคะถ้าคุณเป็นคนดึงบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะหรือคุณเองนะคะเป็นคนบอกเลิกด้วยสาเหตุใดก็ตาม เขานะคะเขาจะมองว่าคุณเนี่ยไม่ยุติธรรมเลยเอาเปรียบเขามาก นะคะเอาเปรียบเขาสุดๆเลยในเรื่องความสัมพันธ์ นะคะอืมแต่ทีนี้คุณเนี่ยได้ไพ่นะคะแปดถ้วยหัวตั้ง ตอนที่เลิกกันเนี่ย นะคุณไม่ได้อยากเลิกเลยใช่ไหม นะคะความรักคุณยังมีให้เขาเต็มเลยนะคะแต่ว่าเมื่อความสัมพันธ์มันจบลง นะคะมันไปต่อกันไม่ได้สิ่งเดียวที่คุณรู้และคุณต้องทำก็คือการเดินไปข้างหน้า การเดินไปข้างหน้านะคะ ไม่ว่าคุณจะไปมองหาคนใหม่ หรือ จะต้องบอกว่าไปเพื่อพักฟื้นจิตใจด้วยวิธีการทำเรื่องของงานนะคะมุ่งมั่นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการเรียนอะไรก็ตาม นั่นคือสิ่งที่คุณ จะต้องพยายามทำ นะคะณตอนนั้นนะนะคะอืมผิดหวังเสียใจแน่นอนนะคะถึงยอมทิ้งความรัก นะคะ มองแล้วคุณยังรักเขาอยู่ นะคะ อืม เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นฝ่ายเขานะที่ทำทำร้ายคุณหรือเปล่าคะ อืม ถ้ายังไงก็เมนเมนคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ พูดคุยเล่าเรื่องคุณมาได้นะ ทีนี้นะคะ มาดูกันว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เขาได้ไพ่หกไม้เท้า นะคะ ความรู้สึกดีๆมันยังมีอยู่ ความคิดดีๆก็ยังมีอยู่ นะคะ คิดว่าจะมาหา คิดว่าอยากมาพบมาเจอ นะคะ อืม ถ้าเลิกกันด้วยสาเหตุบางเรื่องนะคะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อ่า ในที่การงานนะคะ ที่เขาต้องการไปหาความสำเร็จก่อนก็ตาม อะไรก็ตาม หรือการเงินก็ตามที่เขามีปัญหา เมื่อเขาแก้ไขเรื่องราวทุกๆเรื่องของเขาเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะกลับมาหาคุณ นะคะ เขาอยากเอาชัยชนะนะมาให้คุณ นะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวของรักสามเศร้า ถ้าเขาเป็นคนที่มีบุคคลที่สามเข้ามาเอง นะคะ ก็จะบอกว่าเขาเคลียร์เรียบร้อย แล้วเขาก็ นะคะ อยากกลับมาหาคุณ นี่คือความคิดนะคะ ส่วนตัวคุณเองสิ คุณกลับได้ไพ่อัศวิน ขอโทษนะคะ ไพ่เด็กถือดาบหัวกลับ อืม ไพ่ถือดาบ เด็กถือดาบหัวกลับนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ คุณไม่เอาเลยอ่ะ คุณพยายามปิด ปิดกั้นนะคะ เพราะว่าอาจจะว่าคุณยังรู้สึกว่ายังรักเขาอยู่ ปิดกั้นนะคะ ไม่สืบ ไม่เสาะ ไม่ ไม่ติดตาม ไม่อะไรเลย นะคะ เนื่องจากว่า ถ้าคุณไปรู้ข่าวนะคะ อะไรก็ตามของเขา มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้น นะคะ รู้สึกเจ็บปวดมากขึ้น ทุกอย่างที่คุณเจอในสถานการณ์ความรักครั้งนี้ คุณรู้สึกว่าคุณพอละ คุณไม่เอาละ นะคะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำแล้วดีที่สุดณตอนนี้ต่อสภาพจิตใจคุณคือการอยู่นิ่งๆ นะคะ การอย่าได้ไปรับรู้อะไรเลย การอย่าได้ไปสืบไปส่อง นะคะ อย่าไปเห็นเลยนะว่าเขามีคนใหม่หรือเปล่า อย่าไปเห็นเลยนะว่าเขามีความสุขกันมากแค่ไหน นะคะ สำหรับคนที่มีรักสามเศร้า มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้มาดูกันนะว่าความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกณปัจจุบันที่เขามีต่อคุณ นะคะ เขาได้ไพ่ใบนี้เลยนะ Wheel of Fortune นะคะ เป็นลักษณะของการอยากวนกลับมานะคะ ความรักเขามีให้คุณนะ ยังไงก็มี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวก็ตามนะคะ ที่ทำให้คุณต้องเลิกลา ต้องแยกกัน ต้องห่างกันไกล การงานการเงินนะคะ บุคคลที่สามอะไรก็ตาม เมื่อเขาเคลียร์นะคะ เขาคิดว่าจะมาหาคุณเพราะว่าเขารักคุณนั่นเอง นะคะ อยากวนกลับ นะคะ อยากกลับมาง้อ อยากสานสัมพันธ์ นะคะ คิดถึงเรื่องราวทุกๆอย่างที่เป็นเรื่องเก่า ระหว่างคุณกับเขา ความทรงจำดีๆ นะคะ ทุกๆอย่างเลย อืม นะคะ แต่ทีนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณได้ไพ่หกถ้วย หกถ้วยนะ หัวตั้ง คุณก็ยังรักเขาเหมือนเดิม คุณยังรู้ คุณยังระลึกถึงเรื่องราวดีๆที่ตอนคบกันอยู่ นะคะ ก็ยังรู้สึกสึกดีๆมากๆ อย่างที่บอกแปดถ้วย นะคะ แล้วหกถ้วย เหมือนเรื่องราวเก่าๆอะค่ะที่เคยผิดพลาด นะคะ เรื่องราวอะไรก็ตามที่เคยทะเลาะวิวาทหรือไม่เข้าใจกัน เหมือนคุณจะลืมเขาไปหมดแล้วนะคะ เรื่องราวไม่ดี คุณเคลียร์ไปแล้วหมดแล้วนะคะ คุณเลือกจำแต่สิ่งที่ดีๆ ตอนที่มีกันและกันแค่นั้นเอง นะคะ นี่คือความรู้สึกของคุณนะ คุณยังคิดถึงยังรักเขา นะคะ แล้วก็เคลียร์ความรู้สึกที่เจ็บปวด รวดร้าวทุกอย่างเนี่ยออกไปหมดแล้วนะคะ อืม ที่มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณคุณได้ อ่า หนึ่งเหรียญนะคะ หัวกลับ จริงๆไพ่หนึ่งเหรียญนะมันเป็นไพ่ที่ดีแต่บังเอิญมันเป็นหัวกลับเนี่ยสิ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆนะคะ ขออนุญาตบอกว่าในช่วงของ สามสิบ วันที่คุณมาเจอคลิปนี้แล้วคุณตั้งจิตอธิษฐานเลือกนะ มองว่าความสัมพันธ์มันจะยังไม่สามารถกลับมานะคะ ยังไม่สามารถกลับมาสานสัมพันธ์กัน ไม่สามารถกลับมาคบนะคะ ไม่สามารถกลับมาเป็นแฟนหรือกลับมาเป็นครอบครัวกันได้ เพราะว่าเมื่อไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะ กลับหัวก็หมายความว่าเหรียญน่ะมันหล่นจากมือไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันหลุดมือไป นะคะ ความรักมันหลุดมือไปแล้ว คนที่ดีที่สุดคนที่คุณอยากจะมั่นคงด้วย ก็หลุดมือไปด้วยเช่นกัน นะคะ แต่แน่นอนว่าอย่างที่บอกนะ มันแค่ ภายใน สามสิบ วันหลังจากนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากนี้ไปความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรอยู่ที่คุณทั้งคู่แล้วนะคะ ว่าจะเดินหน้าต่อ หรือไม่ยังไง แต่พลังงานณตอนนี้ก็จะบอกว่า เป็นไปได้ยากนะคะ ที่จะวนกลับมากันตอนนี้นะ เอาละ นี่คือความหมายของไพ่กองที่สองค่ะ สุดท้ายนะคะ กองที่สาม กองสีฟ้านะคะ พอเห็นหน้าไพ่ก็จะแอบตกใจนิดนึง เพราะว่า ตำแหน่งเดียวกันมันเกิดขึ้น ใบเดียวกันเกิดขึ้นกับกองที่หนึ่งนะคะ นั่นคือไพ่สองถ้วย เอาละ แต่ก่อนที่จะมาพูดคุยกันทั้งหมดนะคะ เรื่องรายละเอียดของไพ่ นะคะ อ่า ต้องมาดูที่ใบแรกนะคะ ตอนเลิกกันเขาเป็นยังไง นะคะ เขาได้ไพ่สิบเหรียญหัวกลับ นะคะ อืม มันหมดแล้วมันหลุดแล้วอะ ความมั่นคงที่มีให้นะคะ มันแตก มันพังทลายไปหมดเลย ความรู้สึกดีๆมันไม่มีเลย นะคะ ความมั่นคง ความหนักแน่นนะคะ เขากลายเป็นคนที่อ่อนแอ เขาเป็นคนที่อ่อนไหวไปเลย นะคะ อืม ความผิดหวัง ความเสียใจมันครอบงำนั่นเองเนาะ จากคนที่เป็นคนที่มีความมั่นใจสูงนะคะ ความมั่นใจมันหมดไปเลย นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเนาะ ไม่ว่าคุณจะเลิกกันด้วยสาเหตุไหนก็ตาม ส่วนคุณตอนเลิกกันคุณเป็นยังไง คุณได้ไพ่ราชินีถือเหรียญหัวกลับนะคะ ราชินีถือเหรียญหัวกลับ มันไม่ได้ต่างกันเลยคุณทั้งคู่เนี่ย ต้องบอกตรงนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้เนี่ย หรือว่ากองนี้นะคะ มองเลยว่าคุณนะ หนึ่ง คุณน่าจะคบหาดูใจกันมานาน นะคะ หลายๆคู่หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้เนี่ย น่าจะคบ คบกันแบบ อ่าเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วหรือนะคะมีความสัมพันธ์ที่เหมือนครอบครัวมากที่สุดนะคะเปรียบเสมือนครอบครัวกันเลย นะคะบางคนก็มีลูกด้วยกันแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วหรือแม้กระทั่งแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียว นะคะ อืม พอมีเหตุเหตุใดอันใดอันหนึ่งที่ทำให้คุณเลิกกันทั้งคู่นะคะ ก็จะบอกว่า ไพ่เหมือนกันอีกนะคะเหรียญหัวกลับอย่างเงี้ย นะคะความรู้สึกมั่นคงความรู้สึกปลอดภัยความรู้สึกที่คุณเคยแบบทนุถนอมนะคะสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตคุณเนี่ยมันหายไปหมดเลย แน่นอนนะคะมันเป็น คำพูดง่ายๆว่าใจหายนั่นเอง นะคะตอนเลิกกันคุณใจหายนะคะแล้วก็ความรู้สึกเสียใจเข้าครอบงำทำให้เกิดเป็นความรู้สึกอ่อนไหวแล้วก็อ่อนอ่อนแอไม่มีความมั่นคงในเรื่องของสภาพจิตใจเลยนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณเขาได้ไพ่ชาริออตซึ่งไพ่ใบนี้นะคะมันก็ออกที่กองที่หนึ่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าตำแหน่งมันสลับกันนะคะอืม ไพ่ชาริออตนะคะเขาคิดยังไงกับคุณเขาก็ยังมองคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดื้อเป็นคนที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกับเขา นะคะอันนี้หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คุณทั้งคู่ต้องเลิกกัน นะคะอืม ความความคิดความเห็นทุกๆอย่างอะค่ะมุมมองในเรื่องของการใช้ชีวิตมันค่อนข้างแตกต่างกันเป็นขาวกับดำเข้ากันได้ยากนี่คือความคิดของเขาและเขาก็ยังคิดอีกว่าณปัจจุบันมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม ถึงเลิกกันไปถึงแยกกันอยู่นะคะความคิดของเขากับคุณก็ยังก็ยังเป็นคนละมุมมอง นะคะก็เป็นคนละแบบคนละฟากเลยนะคะคนละซีกเลยซีกโลก โลกเหนือโลกใต้ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนความคิดของคุณเหรอ คุณยัง ยังได้ไพ่ใบนี้นะคะณความคิดซึ่งมัน ต้องบอกว่าดีกว่าที่จะไปอยู่ที่ความรู้สึก นะคะความคิดเมื่อได้ไพ่สามดาบนะคะหัวตั้งด้วย อืม มันเป็นความรู้สึกน้อยใจ นะคะมันเป็นความรู้สึกหงุดหงิดใจ นะคะซึ่งมากกว่านะเพราะมันอยู่ในในตำแหน่งของความคิดเนาะ นะคะเออรู้สึกว่าน้อยใจ นะคะ หงุดหงิดใจที่ทำไมความสัมพันธ์มันถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องเลิกกันนะทั้งที่คุณนะคะน่าจะมองว่าความสัมพันธ์มันน่าจะปรับเปลี่ยนได้แต่ พฤติกรรม โดยแท้ของคุณคุณอาจจะยังไม่ได้พยายามหรือไม่ได้ทำให้เขามองเห็นว่าคุณพยายามเปลี่ยน นะคะมันถึงมีเรื่องราวของการทะเลาะวิวาทแล้วเลิกเลิกลาหย่าร้างเกิดขึ้นนั่นเองเนาะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของเขานะคะเนี่ยตำแหน่งเนี้ยนะคะไพ่ดีเนาะ สองถ้วยหัวตั้งความหมายตรงๆนะคะเขายังรักยังคิดถึงยังรู้สึกดีๆกับคุณทุกๆอย่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะวันแรกที่คุณรู้สึก รู้สึกยังกับคุณนะตอนนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้น นะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อมันขึ้นไพ่อย่างเงี้ย ก็จะบอกว่ามันมันค่อนข้างยากที่มันจะไปด้วยกันได้ ถ้ามันไม่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของทัศนคติ นะคะ เขามองประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นกองที่สามเนี่ยมองได้นะคะว่า เป็นไปได้สูงจริงๆว่าคุณทั้งคู่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของทัศนคติเป็นหลัก ทะเลาะวิวาทกันบ่อยไหม นะคะ มุมมองของแต่ละคนในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการงานการเงิน ค่อนข้างแตกต่างกันหนักหนักจริงๆนะคะ ต้องบอกเลยนะ ส่วนทีนี้นะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะคะ ณ ปัจจุบันเลยนะ ได้ไพ่ Tower อืม นะคะ ได้ไพ่ Tower แต่ทีนี้ไพ่ Tower ดันเป็นไพ่ที่ หัวตั้ง นะคะ ถ้าเป็นหัวกลับนี่บอกคุณยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนั่นก็คือคุณก็ยังรักเขาอยู่ แต่ทีนี้ดันเป็นหัวตั้ง หัวตั้งก็จะบอกว่านะคะว่า อืม ความรู้สึกรักเนี่ยนะคะ มันหายมันดับวูบไปเลยจากความรู้สึกที่คุณผิดหวังและน้อยใจ นะคะ อืม ยังมีอยู่ไหมยังมี แต่ไม่เท่าเดิม ต้องบอกจริงๆนะนะคะ ยังไม่เท่าเดิม คุณมองเอานะว่าคุณนะคะอยู่ในตำแหน่งไหนไพ่มันสลับกันได้นะคะ ถ้าตำแหน่งของคุณยังอยู่ด้านบน คุณยังรักเขาอยู่ แต่ถ้าสลับกันนะคะเขาก็ยังรักคุณอยู่ หรือคุณยังรักเขาอยู่ แต่ว่าความรู้สึกรักมันน้อยลง แล้วมันมีแต่ความรู้สึกที่เจือปนไปด้วยความผิดหวัง ความเศร้าเสียใจ ความน้อยใจนะคะ อืม มันเข้ามาบดบังความรู้สึกรักหมดเลย นะคะ อืม จะเริ่มต้นกัน คุณต้องก้าวผ่านในจุดสองใบนี้ก่อนให้ได้แค่นั้นเองนะคะ สุดท้ายมาดูแนวโน้มนะไพ่ดีนะ นะคะ ไพ่ดีนะสำหรับกองสุดท้าย นะคะ นั่นก็คือหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าหัวตั้งก็คือการเริ่มต้นใหม่ แต่ทีนี้มันก็มองได้ละสองลักษณะนะคะ นั่นคือการมองเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง หรือกับคนใหม่ นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากเริ่มละนะคะ คุณไม่อยากจมอยู่กับจุดนี้ นะคะ ถ้าใครยังบอกว่ายังรัก ใช่ก็ยังรัก แต่ว่าชีวิตจะต้องเดินหน้า นะคะ อืม จะต้องเดินหน้า จะต้องทำงานนะนะคะ จะต้องมุ่งมั่นในเรื่องของการงานนะ อย่าลืม จะต้องเก็บเงินนะคะ สร้างพื้นฐานชีวิตให้ตัวเองไว้ก่อน นะคะ หรือแม้กระทั่ง นะคะ การได้วนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เพราะว่าหนึ่งในทั้งมันคือแรงปรารถนา มันคือ passion ต่างคนต่างมีความรู้สึกว่าอยากเริ่มต้นใหม่ อยากให้โอกาสซึ่งกันและกัน นะคะ แต่การให้โอกาสคราวนี้จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงกันอย่างหนักนะคะ จากพลังงานของไพ่ทั้งหมดที่เห็นเนาะ ถ้าไงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ทุกๆกอง ทุกๆความสัมพันธ์ นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ